เนี่ยครับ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  มันส่ายครับ ในความคิดผมมันต้องใช้ตัวเล็กกว่านี้นะครับ ตัวของ ที อาร์ เอ็ม หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าหรือว่าสองร้อยของ อันนี้มันมันมันตัวใหญ่ขึ้นมาเนี่ยครับตัวหางมันจะลำบากครับ รถอ้อยก็ต้องจอดรอครับเพราะว่า โอ้โห ตัดอย่างนี้มันทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันมากนะครับเพราะว่า แต่ก็ต้องยอมสิ้นเปลืองแหละครับเพราะว่า มันก็ถ้าไม่ทำอย่างนี้ก็ต้องใช้คน ทราบข้อมูลว่านะครับ รถตัดแบบล้อแท็กนะครับ อ่ามันค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาแต่ละปีมันสูงกว่าปกตินะครับเถ้าแก่ท่านก็เลยยังไม่ได้ไม่ได้ใช้นะครับ